ความโกรธเนี่ย ไม่มีใครอยากให้เกิด แต่เรามักจะปล่อยให้มันเกิดขึ้นในใจเราเป็นประจำคนส่วนใหญ่นี่ไม่สังเกตนะว่าเวลาโกรธเนี่ย ลมหายใจมันถี่หรือสั้น ไม่สังเกตว่าหัวใจมันเป็นอย่างไร การที่เราเนี่ยจะสามารถ ระงับความโกรธได้เนี่ยอย่างแรกต้องเริ่มต้นจากการที่เราเห็นโทษของมัน หลายคนเนี่ยพอโกรธแล้วเนี่ยนะ ถ้าปล่อยให้ใจเนี่ยมันจมอยู่ในความโกรธ นะมันยิ่งโกรธหนัก ลองดึงจิตออกมา อยู่ที่ลมหายใจ หายใจเข้าลึกๆหายใจยาวๆประการที่สอง ก็คือให้มีสติมาดูใจ คนเราเวลาโกรธเราไม่รู้ตัวนะ แต่ทันทีที่เรามีสติ หรือตั้งสติได้เนี่ย ความโกรธมันก็จะทุเลา อีกวิธีหนึ่งก็คือว่า ให้ลองมอง ความดีของคนที่เราโกรธ เวลาเราโกรธเนี่ย จะเห็นแต่ความไม่ดีของเขา ลองเปิดใจมองเห็นความดีของเขาดูบ้าง